การไปเล่นญี่ปุ่นมันคือยังไงอยากได้ตั้งแต่แรกเลยร้านมุมปาก
ส่งโปรไฟล์ไปเลยครับ ส่งไปในเพจเอ่อร้านมุมปากบาร์ทุกวงสามารถส่งได้หมด อันนี้ผมคุยกับแกส่วนตัวในระหว่างที่ตอนที่อยู่นู่นละบอกว่าทำยังไงแบบว่าเออถ้าอยากส่งโปรไฟล์ส่งไปในเพจได้เลยเดี๋ยวจะมีคนคอยตอบ แล้วก็เดี๋ยวมีคนคอยคัดวง แล้วก็นัดคิวว่าเอ้ยถ้าถ้าวงคุณผ่านเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเลยว่าจะลงเดือนไหนหนึ่งรอบจะได้เล่นประมาณสองอาทิตย์ครับไม่เกินสิบสี่ สิบห้าวัน
ทีนี้การเตรียมตัวต้องทำไงบ้างอะ
ทำพาสปอร์ตทุกคนต้องมีอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะเพราะว่าเราต้องส่งไปให้เขาเพื่อที่จะจองตั๋วเครื่องบิน
อ่า
ซึ่งค่าใช้จ่ายค่าตั๋วเนี่ยคนละครึ่ง
คนละครึ่งกัน
คนละครึ่งเราออกครึ่งนึงร้านออกครึ่งนึง
อ๋อ
หลัก
ใช่
หลักๆก็น่าจะเป็นพวกเรื่องเตรียมตัวของข้าวของแล้วมั้งพี่แบบว่า
ใช่พี่
อืม
อ่าเที่ยวบินใช่เที่ยวบินแล้วก็ต้องดูว่าอ่าพวกน้ำหนักเท่าไหร่
ซื้อน้ำหนักอ่ะ อืม ใช่ น้ำหนัก
แล้วก็หาพวกถ้าจะเอาเครื่องไปเองก็ต้องมีพวกกันกระแทกแล้ว
ใช่กันกระแทกแหลกเลิก
ว่ามัน โหลดเครื่องอ่ะ
ของ bosser ตอนนั้นมีนเอาคีย์บอร์ดไปเองปะ
ไปครับ
เอาไปครับแต่ว่าคือคือที่ญี่ปุ่นมันจะเป็นคือไฟมันจะอ่อนมากผมเอาไดร์เป่าผม
อ๋อ
อืม
ไปอ่ะเปิดไดร์เป่าผมมาคือมันเบาเบาเบามาก
จริง
บางบางคนเขากลัวว่าเอ้ยเราเอฟเฟกต์กีตาร์เขาคีย์บอร์ดเขาพอมันไปเสียบไฟที่มันเป็นที่นู่นอ่ะเงี้ย
ใช้ได้ปกติพี่อย่างของมีนอะไรก็ปกตินะคีย์บอร์ด
ๆใช่แต่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันเอาอะแดปเตอร์ตัวคีย์บอร์ดแบบ
อ๋อ
อันนี้ไม่ชัวร์เลยอ่ะ
อีกแบบหรือเปล่า
เดี๋ยวให้มีนมันตอบแล้วกันนะครับสงสัยก็
เดี๋ยวมีนมาเม้นข้างล่าง
เดี๋ยวมีนเมนใต้ข้างล่างเลย
ไม้กลองก็คือที่ร้านก็มีตั้งๆไว้ให้แต่ว่าเอาไปเองก็ดี
อ๋อเขามีฉาบให้เหรอ
มีหมดเลยครับ
อ๋อ
คือมันเป็นกลองชุดเล็กอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นฉาบ
จำ
แล้วพอเรา
เครื่องเดียวประมาณ
ไม่ได้
ไปถึงญี่ปุ่นแล้วมันยังไงต่อเขามารับเหรอ
สามสี่ชั่วโมง อ่า
อ๋อ
สมมุติถ้าใครไม่เคยไปเลย
อันนี้อยู่ที่ อยู่ที่เรา
อยู่ที่เราครับ มีรถไฟแล้วก็มี เช่ารถ
เช่ารถตู้ถ้าแนะนำว่าถ้าคนที่ไม่เคยไปไม่ไม่รู้วิธีการเดินทางก็เช่ารถตู้ก็จะดีเพราะว่าอันนั้นเขา
ดี ใช่
สามารถก็จ่ายแพงกว่าหน่อยแต่ว่าเขาเขาพาไปถึงเลยแต่ว่าถ้า
ถึงเลยอ่ะ ถึงเลย
อืม
คนที่เดินทางเป็นเคยไปอยู่แล้วไงผมก็แนะนำว่าไปถึงก็นั่งรถไฟไปแล้วก็ไปต่อรถไฟก็ได้
อืมรถไฟเอาแต่ของเยอะอะนั่งรถตู้จริงๆอืม
ค่าตัว ถ้าถ้าบอกเป็นตัวเลขไม่ได้ก็เอาเป็นว่าคุ้มป่ะ
เอาจริงๆครับพี่
เออ
เน้นติปพี่ ใช่ครับ
rate ที่เขาจ่ายเท่าไทยป่ะถ้าถ้าใน
เท่า เท่าเท่าไทยไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่า
อ๋อ
ประมาณนั้น
เพียงแต่เขาออกค่าตั๋วให้
ค่าตั๋วครึ่งหนึ่งกับวง
ใช่
ค่าที่พักอ่ะ
ไม่มีครับ
ที่พักก็เป็นที่พักของทางร้าน
ฟรี ใช่
อ๋อก็คือนอนฟรี
ที่พักฟรี
คือร้านจะมีบ้านวงไว้ให้หนึ่งหนึ่งห้อง
อ๋อ
ใช่
อ่าก็โอเค
ซึ่งตอนผมไปอยู่อ่ะมันบ้านวงจะอยู่ไกลกับตัวร้านหน่อยแต่ว่าตอนนี้เขาเขาย้ายที่มาอยู่ใกล้ๆร้านแล้ว
ประมาณ ผม อืม
อืม
ก็จะง่ายกว่าเดิมที่เดินไปทำงานเลยอะไรเงี้ย
ใช่
แล้ว
ไม่ต้องเสียค่าที่พัก
อาหารการกิน
อาหารการกินก็จัดการกันเองแล้วก็มีตอนที่ไปไปที่ร้านก็คือตอนไปทำงานที่ร้านก็มีข้าวให้กิน
มีข้าวที่ร้าน ใช่ครับ
ก็จะมี
อ๋อ
มีพ่อครัวของร้านแหละครับ